เป็นว่าจะสายไหนก็ตามแต่สายบุญไปทำบุญกันดีกว่า ไปที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีเลยจ้า
ค่ะ นี่
ตามน้องเปาเปาวลีคนนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าใกล้วันครบรอบแม่ผึ้งแล้ว
ใช
ปี่ที่31ปีนี้มันปังแน่นอนค่ะ แล้วก็น้องเปาเขาเคยแสดงเป็นแม่ผึ้งไง
ใช่นานมาแล้ว
แน่นอนลูกรักฝันนี้นะคะ ก็ต้องไปทำบุญค่ะคุณผู้ชมไป
อ่
ค่ะ
ทำความสะอาดตามภาพ
า
ไหนลูกรักปันไหนล่ะแม่
ที่เห็นเลยค่ะ ฝันนี้เลยค่ะ ตามภาพที่เห็นหน้าจอเลยนะคะ
เออ
น้องเปาของเรานะคะ ไปแต่งหน้ากับหุ่นแม่ผึ้งหุ่นที่7เนี่ยคุณผู้ชมดูหน้าจอเลข
วิ
เลข 7
7อย่างเงี้ย
เลข7 มา
ซึ่งเป็นหุ่นที่ตั้งไว้ภายในถ้ำนะคะ จากภาพที่เห็นนะคะน้องเปาทำทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่การกวาดพื้นเคลียร์พื้นที่นะคะ ก่อนจะเริ่มแต่งหน้าให้กับหุ่นแม่ผึ้งเนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
โดยมีพี่ช่างแต่งหน้ามืออาชีพร่วมด้วยค่ะเนี่ยค่ะ
อืม
บรรจงทาปากสีแดงๆแบบนี้เลยค่ะ โดยน้องเปานะคะ บอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะว่าเมื่อวานนี้เปาตั้งใจมากเลยพี่
ค่ะ
หนูเนี่ยจะไปช่วยพี่ช่างแต่งหน้าที่เคยร่วมงานตั้งแต่เล่นเรื่องภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวง
พุ่มพวง
คือเรื่องนี้น้องเปาแสดงไว้เมื่อปี 2554 อ่ะเลขมาแล้วพลอย
นานมาก เล่นกับพี่ป๋อใช่ไหมเรื่องเนี้ย
2554 ค่ะ
10 กว่าปีแล้วว่า
ก็ช่างแต่งหน้าคนเดียวกันนี่แหละค่ะ ไปแต่งหน้าแล้วก็เปลี่ยนชุดให้กับหุ่นแม่ผึ้งนะคะ
10 ปี
จากเดิมเป็นชุดสีเหลืองค่ะ เปลี่ยนเป็นชุดไทยสีแดงแบบนี้เลย สวยมากคุณผู้ชม
อืมสวยเนาะ
พร้อมทั้งคล้องพวงมาลัยให้กับหุ่นของแม่ผึ้งด้วยค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนี
ยังไงคะพี่แจ๊ค
่ก็ได้จุดธูปไหว้บอกแม่ผึ้งด้วยนะคะทั้งหุ่นที่ 13 ที่อยู่ภายในถ้ำเดียวกันรวมไปถึงไหว้หุ่นแม่ผึ้งค่ะ
อ่า
อืม
ที่ตั้งอยู่ศาลาริมน้ำด้วย อันนี้คือเป็นจุดสำคัญเลย
ค่ะ
ค่ะ
งานนี้นะคะ น้องเปาบอกเองเลยว่ามีเวลาแป๊บเดียว แต่หนูก็ตั้งใจมากที่อยากจะทำให้
อืม
แล้วก็รีบบึ่งรถกลับมาทำงานที่กรุงเทพต่อทันทีค่ะ
ค่ะ อืม
ส่วนในวันที่ 13 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันครบรอบการจากไปของแม่ผึ้งเป็นปีที่ 31 น้องเปาเองก็มีคิวขึ้นคอนเสิร์ตงานประจำปีที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องเปากระซิบบอกว่า
ว่า
จะไปตั้งแต่หัววันเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่
เอาล่ะ
อะไรจ๊ะ
อ๋อ
หนูตั้งใจแล้ว
ค่ะ
อ่า
ที่ไม่ล้วงเลขไม่จุดอะไรเนี่ยวันที่ 13 เจอกันแฟนๆเตรียมรอเจอน้องเปาได้เลยนะคะ
อ๋อ
และแน่นอนค่ะ ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
ยังไงคะ
ก็ส่งน้องลูกดิวและน้องรถเบนซ์นะคะ
อืม ค่ะ
ไปเก็บภาพเก็บเลขมาฝาก
อ่า อ่า
เพราะว่างวดนี้ 16 มิถุนายน
ต้องได้ต้องโดนแล้วแหละ
มันจะรวยแน่นอน โอ้ ปังจริงๆเลย
แต่จริงๆตอนนี้นะแค่เลขครบรอบ31
ค่ะ
ค่ะ
ปีกับเลขวันรำลึกแม่ผึ้งพุ่มพวง 1331เนี่ยหาซื้อไม่ได้
หาซื้อได้ไหมตอนเนี้ย
ว้ายหมดแผงแล้วเห
แล้ว
จริงโอ
รอ
ลอตเตอรี่คือห้มดแผงคือเกลี้ยงแผง
ติดตามกันต่อไปคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ